สวัสดีครับพบกับพวกเรารายงานป๊าม๊าพาลุยนะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์
ที่เขื่อนลำปาว
ไหนเขื่อนลำปาวบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเรามาถึงแล้วหิวเลย
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันลุย เดิน
เดี๋ยวมาม่าจะพาไปดูวิวก่อนนะคะว่าเขื่อนลำปาวสวยงามแค่ไหน
สวยเลยแหละแม่
สวยไหม
ว้าว
มาเราได้ร้านอาหารแล้ว เราจะกินร้านนี้กันนะทุกคน
นี่ตรงทะเขาเรียกอะไรนะ
เราจะ มันจะมีหลายชั้นนะนั่งข้างบนก็ได้ชั้นล่างก็ได้หรือชั้นตรงกลางนี่ก็ได้แล้วแต่เลือกเลย
เขาเรียกเป็นจุดผันน้ำ
อ่ะโอเค
ไป
แล้วสามารถเล่นน้ำได้ด้วยนะ นี่จะนั่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อตรงนี้มีพัดลม
ใช่ ตรงนี้ก็เล่นน้ำจะครื้นเครงหน่อย นี่อย่างนี้นี่เห็นไหม
โอ้น้ำสวย
เออมีหมูกระทะด้วย พ่อตรงไหน
เอาแกงเห็ดเผาะเอาอะไรอีกอะ
ตำลาว
ตำลาวด้วยแกงเห็ดเผาะด้วย
ที่นี่มีหมูกระทะด้วยนะ
งั้นทุกคนขออนุญาตเลือกเมนูก่อน เมื่อกี้เราได้อาหารแล้วเดี๋ยวรออาหารมาเฮ้ยมีแมวตามมาแม่มีแมวแมวมาแล้ว อะไรลูก อะไร อะไรตามมาตั้งแต่ข้างบนคืออะไร
เดี๋ยวเอา รู้จักว่ามา
คืออะไร
คุณ
คืออะไร ตอนนี้กับข้าวเริ่มมาแล้วหลายอย่าง แต่มีคนกินไม่รอแล้วหนึ่งคน
ไม่เป็นข้าวเช้า
เอามารอกับข้าวก่อน กับข้าวมาครบแล้วนะครับ ขออนุญาตป๊าม๊า กินข้าวกันก่อนนะครับ
เนื้อปลาอีกหนึ่งตัวครับ
กินก่อนเหนียวหิวใหญ่
อันนี้คือแกงเห็ดเผาะเมนูเด็ด
โอเค งั้นขออนุญาตรอก่อนรอก่อน ให้ไก่ ค่อยๆกิน ใจเย็นใจเย็น พอแล้วพอแล้วแป๊บนั่งรอก่อน
รอปลาก่อนลูก
รอปลาก่อน อันนี้ปลาสั่งมาให้คนเหรอ
ไม่สั่งมาให้แมว
ไอแมวตัวน้อยเนี่ยนะ มา
แมวจร
ก็สั่งเขาบอกว่าให้เอาตัวเล็กที่สุดในร้าน
อ๋อโอเค มา ไม่อิ่มไม่เลิกละเดี๋ยวให้สั่งปลามาแล้วปลามาแล้วแป๊บหนึ่งปลามาแล้ว รู้ ปลามาแล้ว
ตัวมันอะรอดไปหนึ่งวัน
อันนี้เนื้อปลาทั้งนั้น
เนื้อปลานิลมันเลยขาว อิ่มไหม
เติมไปเติมไปตัวนี้นี่
เอาลูก ขอบคุณให้พี่เซฟนะคะพี่เซฟลูก น้องได้เลี้ยงแมว2 ตัว
ไอตัวเล็กอะ ไอตัวเล็กได้เยอะแล้วนี่ให้ใหญ่เนี่ยให้ใหญ่เพิ่งมาเนี่ยที่เหลือให้ใหญ่ไป
หัวนี่
กลัวระแวงคนไงน่าจะโดนเขาไล่เขาตีมา เอาอาหารหลังรถมาให้เลย เดินมากินเลยกินเลย ดูให้ดูให้ไม่มีใครมากวนกินเลย
เมื่อกี้แมวตอนนี้หมา แมวอิ่มหายไปหมดแล้ว
หมามาโอเคเลี้ยงหมาต่อค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็อิ่มบุญด้วยทั้งหมาทั้งแมว <laughs> เรามีอาหารติดหลังรถมาเนาะเราก็ถ้าเจอหมาแมวจรเงี้ยเราก็ให้ ก็รู้สึกอิ่มบุญดี
คุณยายก็สั่งปลาเผามาให้แมวเลย
ใช่สั่งปลาที่เห็นในเทปนี้ก็คือสั่งมาให้แมวนะแล้วก็ผสมข้าวให้ แล้วก็กินอิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวป๊าป๊าจะขอลงเล่นน้ำหน่อยแล้วกัน
แต่มาม่ายังกินต่ออยู่เลยเนี่ยงบเงียบงบเงียบเดี๋ยวมาม่ากินข้างบนก่อนนะ
ใครชอบแบบไหนเอาแบบนั้นรุยเล่นน้ำกันดีกว่า บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน เดี๋ยว อันนี้เราสั่งห่วงยางนะครับ <laughs> อยู่คนละฝั่ง 60 บาทฝั่งนี้ไม่มีใครมาเช่าข้ามฝั่ง โอ้โหดูน้ำ อาลุยมาส่งเลยเหรอครับเนี่ย
เอออยู่เราก็ให้แม่ค้าเล่นน้ำป้าถ่ายที่ให้แม่ค้าเล่นน้ำเนี่ย
อะไรนะ
อยู่ๆเราก็ให้แม่ค้าเล่นน้ำเราแกล้งแม่ค้า
แกล้งแม่ค้าใช่ไหมแม่ค้าห่วงยางให้แม่ค้าข้ามน้ำมาส่ง
แม่ค้ามาผู้เดียวก็
ให้แม่ค้าเล่นน้ำ
จ่ายตังค์เลยไปจ่ายตังค์ หมาก็ต้องลงน้ำไปจ่ายตังค์แฟร์
เราเสร็จปุ๊บเราให้แม่ค้าไปเอามาอีกรอบนึงไหม
อีกห่วงหนึ่งนี่เขาแม่ค้าบอกหยิบนี่เลย ถ้าจะเอาเพิ่ม ครับ
อันนี้ก็มีห่วงกลางห่วงกลาง40ห่วงเล็ก
เอาไหมแม่เอาอีกห่วงไหมไว้มาไหลเล่นกัน
เล่นอันนี้แหละ
อันนี้ เราได้อุปกรณ์แล้ว เราจะไปล่องน้ำกัน ฮึบ มา เว้ย แม่พ่อกลางน้ำแล้ว
เราไหลเลยก็ผิดเลย
เราจะเดินไปต้นน้ำ
คุณเดินไปตั้งหัวต้นน้ำ
ไป คุณป้าบอกว่าถ้าเราไปต้นน้ำมันจะสนุกมากในการไหล โอ้ เห็นร่องน้ำแล้ว ร่องน้ำของเรา ไงทุกคน เดี๋ยวเราจะล่องไปตั้งแต่ตรงนี้แหละ ผิดด้าน มา สนุก ฮึบ ตรงนี้ลึกหน่อย เข้าเอวได้ <laughs> เราก็เดินเพื่อไปไหลมาใหม่สนุก วันนี้ป๊าม๊าพาลุยก็พาเที่ยวเขื่อนลำปาวพานั่งกินอาหารริมน้ำเลยนะตรงฝายผันน้ำเนาะ
แล้วก็เล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เล่นน้ำเรียบร้อยแล้วถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนเทปหน้าป๊ามาจะพาไปที่ไหนคอยติดตามนะครับส่วนเทปนี้บ๊ายบายเป็นไงป๊ามาแช่น้ำ ใสมากเลยนะน้ำใสมาก
ตรงนี้ตื้นนะ
<laughs>
<laughs>